กินกันเลย
เดี๋ยวจะไหน ช้อนอ่ะช้อนเขาไปไหน
เอาเขาบอกว่า หันชัดมาก อยู่ไหน
ไป
เอาเมื่อกี้เอาแว่นไปวางไว้ไหน
ไม่รู้อ่ะ
แว่นฉันอะ
ไม่รู้
แล้วเมื่อกี้หนูเอาแว่นไปวางไว้ไหนอะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากับเราอีกแล้ววันนี้เรามากินอะไรกัน
ใช่ มาม่า
ใช่วันนี้เรามากินมาม่านะคะรสไข่เค็มหอมมากนี่มีไข่ด้วยนะคะนี่แต่ว่าวันนี้กินธรรมดาก็ยังไงอยู่เดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้เล่นนะคะนี่เราก็จะมีนี่เลยอุปกรณ์ของเรา
อืม
เดี๋ยวเราจะมาเป่ายิงฉุบกันนะคะแล้วก็ คนไหนที่ชนะจะได้เลือกนะคะว่าจะเอาอันไหนนะคะ
กี่เป้า
รอบเดียวพอ
ได้
มาหิวแล้วอยากกิน
มา
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยมาจ้า
ยัง
เอายางยิงยาวก็เป่ายิงฉุบ
ยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ
อ้าไม่ชนะไม่ชนะนะคะหนูจะเลือกเอาอันนี้ แล้วอันนี้แล้วถ้ากูกันเอาอันนั้น มาเรามาเริ่มกินกันเลยแต่ว่าเราต้องใส่ทางคลิปนะ
ได้
ห้ามถอดห้ามขี้โกงด้วยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยใส่แว่นใส่อุปกรณ์ นี่ โอ้ยหนูเช็ดแว่นแป๊บนึง <laughs> แว่นมัว
ใส่แล้ว
ใส่คนละด้านใส่ด้านหน้า
ใส่แล้ว ก็ใส่แล้วอ่ะ
ใส่ด้านหน้า
เนี่ยทุกคนผมใส่ผิดผมใส่ตรงไหนใส่แล้วเนาะ
แล้วเธอจะกินอย่างนี้เหรอเธอจะหันหลังแล้วก็เอาแว่นมากินอย่างนี้เหรอแล้วแต่เธอนะแล้วแต่เธอนะ
อืม อืม
ไปหันหลังไปเอาแว่นออกข้างนอก
เนี่ยเนี่ย
เอาแว่นออกข้างนอกทำไงก็ได้ต้องเอาแว่นออกข้างนอก
ไม่เอาไว้เนี่ยแหละ
มาเธอต้องเอาแว่นออกข้างนอกให้เขาเห็นแว่นด้วย มาเรามากินกัน แล้วแว่นออกมาข้างนอกโอเคอยู่นี้นะเราจะไปช้อน
มันก็ไม่ได้หมดมากนะ
เอาช้อนตะเกียบไป นะเรามากินกันค่ะกินกันเลย
เดี๋ยวจะไหน นี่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 
เอาตักกัน
หาไม่เจอ
โอเคไป
อืม
น่าอร่อยมากค่ะทุกคน นี่ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย
คำใหญ่ๆเลยค่ะคุณจะเอาเข้าปากหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดหรอกเจ๊ปากใหญ่อะ
คำใหญ่มาก ผม
เนาะ
อร่อยไหม
ก็ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆ
มีไข่ด้วย
ไข่เค็มใช่ปะ
เอาไปแบ่ง เอานะ
อ๋ออันนี้เจ๊แกะนี่นะ ก็ว่าอยู่
เอาไหม ไข่แดงมา อร่อย
เริ่มออกลิ้นละ
มากินกันค่ะ
โอ้ยน้ำตาไหลเลย
หนูปรุง หนู น่าจะคลุกไม่เท่ากัน
น้ำตาไหลจริง
ม้วนๆเลยค่ะ วันนี้เราไม่มีผักนะคะเพราะว่าฝนตกค่ะ ผักในตู้ก็หมดแล้วนะคะ อร่อย
วันนี้ดวงไม่เต็มใจเลยแว่นก็ดำ แสบตาก็แสบโอ้ย
ฝนตกเลย อร่อยมากเลยค่ะ กันแบบแว่นที่ใสใสนะกันแบบ มองเห็นอาหารชัดมาก อยู่ไหน นี่อู้โคตรอุ้ยเส้นดี
เส้นดีมันไม่มีนะ
หนูต้มได้อร่อยมากเลยพอดีมาก นะคะ อ่ะ ก่อนเลย เอาป่ะ
เพราะว่าจบคลิปนี้น่าจะตาหลีแล้วล่ะดูสภาพแล้ว
ทำไม
ดูสภาพ
มองแล้ว มันดำ
มันแว่นมันดำ
ไหนมองยังไงมองยังไงเดี๋ยวฉันเทคทุกคนดูนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
จนเจออย่างเงี้ยตาอะไรอ่ะ
จบคลิปเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
น่าจะใช่
นี่ค่ะ กูร้อนมากค่ะทุกคน
แล้วเมื่อกี้อ่ะ 3 2 1
มันก็เป็นอย่างนี้อยู่เลย
เอาเหรอ
ไม่มันเป็นไงตาฉันทำไม่ได้อะเธอทำยังไง
ตาเหลือกไงทำตาเหลือกไปเลย
เหลือกไปคนละทิศคนละทาง
ช้อนอ่ะ ช้อนเขาไปไหน
เอาเข้าปากเลย
ไม่ช้อนอยู่ไหน
เดี๋ยวม้วนให้เดี๋ยวม้วนให้
โอเค
อ่ะเอาไป พอดีกินเยอะมาก คำใหญ่ๆเลย
ช้อนอ่ะ ช้อนเขาไปไหน
อร่อยปะ
มันใหญ่อย่างนี้อ่ะ
อร่อยจริง นี่
อันนี้น่าจะเป็นไข่ใช่ปะ
ใช่
โอเค
เอาปากเลย
ถอดได้ไหม
ถอดไม่ได้จ้า
โอ้
เราต้องอยู่อย่างนี้ทั้งคลิป
จับกันไหม
เธอแพ้
แต่อยู่หลังกล้องเขาชนะเจนะ
อร่อย
นี่เป็นไงมองไม่เห็นเรียกมีว่าแบบอันนี้
โอ้โหเด่น
เขาเรียกว่า
แว่นหนูเลย กินยากนะ
อืม ยาก
มองไม่เห็นเลยถูกกัน โอ้ใส่ไว้เหมือนเดิมกระเด็น ฉันช่วยอ่ะ
ขอบคุณมาก ดีขึ้นเยอะ ไม่น่าตาเหล่ละน่า
ตอนนี้
จมูกแหมบแหละดีกว่า
ฉันปวดตาแทนมากเลยอะ
ไม่น่าตาเหล่นะจมูกแหบละจมูกแหบละ มันนี่อยู่แล้วนะ
จมูกแหบ จมูกแหบ
มันอะไรนะ
จมูกแหบ
มันแหมบอยู่แล้วนะครับเนี่ยมันจะแหมบลงกว่านี้ มันแหมบอยู่แล้วนะ
ต่อไปของแว่นไม่อยู่แล้วนะคะ
ต่อไปจะเป็นคนพิการแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ตาก็จะเหล่แหมบก็จะแหมบจมูกเนี่ย
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยเนาะ ฉันทำเองแหละ
อ้าว
อร่อยเลย
เปล่า ไม่มีอะไรหรอกเนาะ
อร่อย แว่นก็ดีดี
น่าจะได้เยอะ ไม่เยอะตรงไหนอ่ะ
ดึงจะน่ากลัว
แลกกันไหม
อ่ะฉันให้ กินเยอะๆนะ หมายถึงไข่อ่ะแต่เส้นฉันกินเอง
ได้ละ
ฝนตกค่ะทุกคนเสียง ฝนกระทบหลังคา
สบายขึ้นเยอะ
โอ้โห แล้วทำไมไม่เหลืออยู่อย่างนั้นนะเอา เกาะไม่อยู่แล้วเอา ไปกินเข้าไป กิน ไม่เธอต้องใส่แว่นไว้เธอห้ามขี้โกง
ใส่อยู่เนี่ย
เธอห้ามขี้โกงครับ เข้าไป เฮ้ย มันใส่เห็นอาหารแล้วแบบชัดเจนมากเลย หายไปทำไมอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
อร่อยค่ะทุกคน ที่โกง
ใส่แว่นอยู่เนี่ยใส่แว่นอยู่ใส่แว่นอยู่ ใส่แว่นอยู่ ใส่แว่นอยู่
คนขี้โกง
ใส่แว่นอยู่เนี่ย
นี่ค่ะทุกคน ดู
อันนี้
หนูไม่รู้ว่าตกที่ไหนบ้าง
เราเป็นคนลี้ภัยแล้วนะตอนเนี้ย ฝนตกไล่เราอะ
ว่าเราหนีขึ้นมากิน หนีขึ้นมานี่นะคะ เพราะว่าข้างนอกฝนตก ปกติเราจะได้ feel โอ๊ยเราจะได้ feel ธรรมชาตินะคะ โห อันนี้คือไม่เห็นจริงๆหรือแกล้งกันเนี่ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรหูแว่นมันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้น ฉันเปื้อนนะนี่
ลองดูอ่ะ ลองดูอ่ะ
เดี๋ยวเราใส่อันนี้ก่อน เดี๋ยวเราแป๊บนึง อ่ะ โอเคโอเค เฮ้ยมืดนะแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ อร่อย
อร่อย
เอาเมื่อกี้เธอเอาแว่นไปวางไว้ไหน
ปิดดูอ่ะ
เราใส่อันนี้ก่อน เดี๋ยวเราแป๊บนึง อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แว่นฉันอ่ะ
ไม่รู้
แล้วเมื่อกี้เธอเอาแว่นไปวางไว้ไหนอ่ะ เมื่อกี้ฉันเอาแว่นไปวางไว้ไหน
ไม่รู้
เอาแว่นเธอคืนไปเลยแล้วแว่นฉันหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เอาไปเอาไป โอ๊ย
โผล่มาจากไหนอ่ะ โผล่มาจากไหนอ่ะ ไม่น่ามีหรอก
กินมา
อะไรอ่ะ
เอาอันนี้ช้อนเธอ
ขโมยช้อนมาเถอะ
นี่หูปวดตามากทุกคน
ก็บอกแล้ว บางตาลีนะ
นี่ค่ะ ว้าว
อ่ะลองสั่งดิ
ใช่
มันไม่ช่วยอะไรเพิ่มเลย
ช่วยให้มองเห็นชัด
อ่ะคืนเอาไปคืน
อร่อย
อร่อยสิ คืนละ
มันแว่นช้อน เอามา
ทำลายร่างกายไว้ติดหู
เป็นจิ้มลูกตา นี่นะคะเรา
กินไม่ทันเขาเนี่ย
อร่อยเลย อร่อยเนาะ จมปากเลย
รูมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ทำอะไร
ยัดไส้ไข่ ไข่ยัดไส้ แน่
อืม
กินยังไงล่ะทีนี้
ปากเลย
ปากก็เล็กไปอ๋อ
ปากก็เล็กไป
อืม
อ้าปากเลย ป๊าบ กันโลอันนั้น ฝนตกไปดูฝนนะ
เอ้ย
เคี้ยวก่อนเคี้ยวเคี้ยวให้มันละเอียดแล้วค่อยกิน
ฝนนู่น
เคี้ยวเคี้ยวให้มันละเอียดฝนตกฝน เคี้ยวละเอียดหรือยังมันติดคอนะ
ละเอียดแล้ว
อืม อืม ฝนฝน อืม อืม เอาเก็บเลย บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคนไปแล้วเดี๋ยวแล้วกันนักกันเก่ง จะมาทำกางเกงนะ
อย่าเพิ่งไปสิเดี๋ยวไปเพื่อนก่อน
เอาไปแกะ